ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาส่งมันหมักยีสต์พี่น้อง ทางอันฟาร์มงัวเพิ่น คุณพ่อหยังเหรอฮะ
พ่อวินิจครับ
พ่อวินิจเนาะ พ่อวินิจ บ้านหยังบ้านเฮาฮะ
บ้านจานครับ
บ้านจาน ตำบลบ้านม่วงนี่บ่
ครับผม
อำเภอบ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วง
จังหวัดสกลนครเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ เลี้ยงงัว
หมูป่า
จักโต จักโตละงัวเฮา
ตัวใหญ่เจ็ดครับ
ตัวใหญ่นี่เจ็ดโต พ่อพันธุ์บ่นี่
เราเลี้ยงงัวไง เราอยู่ในคอก
โอ้ พ่อพันธุ์ บ่ได้ปล่อยบ่นี่
ปล่อยยามแลง
ลงมาครับ
โอ้
ลงมาดิ เห็นบ่
เพิ่นว่าเลี้ยง
เอาตัวใดลง
ปล่อย นี่พี่น้อง เดี๋ยวพาเพิ่นชมกิจการมันก่อน นี่พี่น้อง เลี้ยงโดนแล้วไปตา
ที่เข้าปีที่ 3 ครับ
3 ปี 3 ตอนนั้นซื้อแพงบ่ตอนนั้น
โอ้ย ก็แพงแหละครับ
แพงเนาะ
ซื้อแล้วก็พอดีราคาลง
โอ้ ซื้อแล้วลงเลยแม่นบ่
ครับ
จักที่เฮาจักไร่อยู่นี่
20 กว่าไร่ครับ
โอ้ น้ำบ่ท่วมเนาะ
บ่ครับ
ที่เลี้ยงก็หลายเด้เนาะ
หลายครับ
อ๋อ นี่พี่น้องเพิ่นว่าซื้อตอนมันแพงว่าซั่น ซื้องัวมาแล้ว ผัดงัวผัดราคาลงเนาะ ลงทุนหลายปานใดซื้อมาทีแรกนี่
แสนกว่าบาทครับ
โอ้ 140,000 ขายไปเทื่อไป
บ่ครับ
ยังบ่ขายจักเทื่ออยู่ แต่บ่ได้ลูกนำเฮาหลายตัวแล้วเนาะ
ไม่หลายแล้วครับ แต่ว่ามันงวดใหญ่มันต่ำตายตัวหนึ่ง
เอ้า มันเป็นคือต่ำเขา
มันไปยากเซิงแล้ว
โอ้ อยากเซิง
ลูกบัก KF31 พุ่น
โอ้ ตายเสียดายเนาะ อันหมู่นี่ก็ลูกเพิ่นเบิดบ่นี่
แม่นครับ ลูกเพิ่นเบิด
โอ้ เป็นงัวไทยเนาะ เป็นงัวไทย เป็นงัวธรรมดา ขังไว้โดนปานใดจังปล่อยนี่
บ่าย 3 ผมปล่อย
โอ้ บ่าย 3 ปล่อย ยามมื้อเช้าให้อาหาร
ครับ
มันเคยกินหยังทีแรกมัน
ฮำกับหัวอาหาร
โอ้ ฮำกับหัวอาหาร น้ำบ่อึดดอกน้ำเนาะ
ครับ ผมเจาะน้ำบาดาลอยู่ครับ
โอ้ น้ำบาดาลก็มี น้ำห้วยก็มี
ครับ ปั๊มพุ่นเด้อ
ยามฝนเลี้ยงจังได๋บัดนี้
เดี๋ยวผมเป็นที่อยู่ทางโคกนะครับ
โอ้ มีที่ปลูกหญ้าไว้พร้อม
ผมปลูกหญ้า 10 ไร่ครับ
10 ไร่ ยามเลี้ยงก็บ่ยากเด้เนาะ
ครับ
ปล่อยอย่างเดียวแม่นบ่
ปล่อยอย่างเดียว ล้อมฮั้วแล้ว
นี่พี่น้อง มีฮั้วมีหยัง โอ้ เฮ็ดสวนนา ไร่นาส่วนผสมบ่ ข้างใต้เพิ่น หมูก็มี
หมูป่าครับ
โอ้ มาส้มหมูป่าก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังลงดอก จังลงดอก ใจเย็น
ผมก็ลืมถามว่ามีอาหารหมูป่าบ่
โอ้ย มีแล้ว อันนี้ก็หมูป่าแล้วนี่
อันเดียวกันบ่ครับ
อันเดียวกัน กินได้ดีแท้ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ หมูป่า จักแม่ละหมูเฮานี่
หมูสองแม่ครับ
โอ้ เขาเจ้าขายเป็นโลบ่ของพี่
ครับ โลละ 100
โลละ 100 ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ เอ้า ลายมันอ้อยอยู่ก็มีบาดนี้
เลือดร้อยเลยครับนี่
ฮะ
เลือดร้อยดิ
เลือดร้อยแบบใด ป่าแท้
ป่าแท้ครับ
เอ้า ใส่ตัวเถิกมีบ่นี่
มีครับ
บ่เถิกตัวน้อยนี่ไหม
มีครับ
จักพันซ้ำนี่ราคามันนี่
ผมบ่ฮอดพันดอกครับ
จักร้อยนี่
700 ครับ
เอ้า
ผม 700 นี่ครับ
ขายจังได๋ยามเฮาไปขายนี่ เขาเจ้ามาซื้อเป็นโตเลยบ่
ครับ ซื้อเป็นโต
โอ้ นี่พี่น้อง ตัวละ 700
ครับ
จักเดือนนึงฮอด 700 ซ้ำนี่เลยเนาะ
ครับ
บ่ฮอด
ครบ 2 เดือน วันที่ 26 เลย
โอ้ นี่บ่
ครับ
2 เดือนบ่นี่
สิครบ 2 เดือนแล้วครับ
โอ้ สิครบ 2 เดือน
ผมบ่ได้ขุนคักเด้ เขาเอาไปหันมัน
อันนั้นเป็นแม่พันธุ์
อันนี้ก็ออกได้บ้านก็ 2 อาทิตย์มั้ง
โอ้ นี่พี่น้อง
มันออกเอง
อันนี้ก็กินมันมากินคือกัน มากินคือกันนี่
คือหมูบ้านเด้ มันปล่อยเลยดิ
โอ้ นี่มีลายมันอ่อย ซ้ำนี่จักบาทซ้ำนี่
ซ้ำนี่มันขายไปได้แล้วครับ มัน
โอ้ มันค่านมมันอยู่เนาะ โอ้ ตัวนั้น
อันนี้มันสิออกนมแล้วเป็นบ่
ออก เอาออกได้เลยครับ เลย
ตัวละ 700 บ่ติ
ครับ 600 700
ขายดีอยู่แม่นบ่
ตัวแม่น่ะ 7 ตัวผู้
โอ้ ตัวแม่น่ะ ตัวผู้นี่ ตัวผู้ถืกกว่าตัวแม่
ครับ
อันนี้เลือดร้อยเนาะ พ่อเพิ่นนี่เนาะ
ครับ เลือดร้อย ตัวนี้จะผสมนิดหน่อยอยู่
โอ้ นี่พี่น้อง หมูป่า หน้าเฮาเบิดทั้งสองฝั่ง ข้างใต้ก็แม่นบ่พุ่น เฮือนพุ่น
แม่นครับ เฮือนผมเลย
โอ้ นี่บ้านพี่เป็นตาอยู่เนาะ อยู่กับผู้ใดล่ะ
อยู่กับเมีย
บ่
แล้วก็มาอยู่นำนี่ล่ะ เกษียณ แล้วก็เกษียณ
โอ้ เกษียณเป็นครูบ่
ครับ เป็นครู
โอ้ เป็นครู เป็นอาจารย์ ผอ. เนาะ
ผมนี่เกษียณหลายปีแล้ว
โอ้ แฟนก็เป็นนั่นครูคือกัน
เป็นครูครับ ผมเป็นไปรษณีย์ตัวผม
โอ้ ไปรษณีย์เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เห็นจกไว้ใหม่น้อยเนาะ
แม่น ผมว่าสิเลี้ยงปลาค่อ มันบ่แม่นดอก
เอ้า
แค่เลี้ยงปลานิลอยู่ยามมันค่อย
โอ้ น้ำมันจะก้อยบ่
ครับ น้ำเค็ม น้ำห้วย
โอ้
เขามาเส้นนี้บ่ได้บ่
ทางไปเฮือนตัวนี้บ่แม่นบ่
ทางไปเฮือนผม บ่แม่น
ทางไปเฮือนเนาะ
บ่เห็นรถ
ยามน้ำมามันหลากมาบ่น้ำนี่
มันก็บ่ล้นครับ มันหลากมาอยู่
หลากมาอยู่หั่นบ่ล้นทาง บ่ท่วมทาง
บ่ครับ
คันนานี่ท่วมอยู่
ท่วมครับ ท่วมเป็นบางช่วง
โอ้ แต่ว่ามันเป็นนาท่งเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง แต่ว่าคือเป็นโคกอยู่ แต่ว่าโคกมีน้ำเนาะ
ครับ
โอ้ อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง มาส่งมันมักเย็ดเพิ่น อันเพิ่นอันเลี้ยงฟาร์มงัวเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่ พาพี่น้องเพิ่นชมฟาร์มจักหน่อย นี่พี่น้อง มา ลงมันกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าครบเรียบร้อย นับไม้เซ็กคักๆ เด้ ย่านมันเกิน ย่านมันขาดแหม
ย่านมันเกิน
เกินบ่เป็นหยังดอก คันขาดติมันสิอันนั้นรูปพูดซื่อนี่แหล้ว
นับ
มา นับ
หนึ่ง
เอานับหลายๆ คนมึงดู
สอง สาม
เออ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ครบ
20 พอดีเนาะ 20 กับ 20 อันเดียวกันเนาะ
แม่น แม่นครับ คนละอย่างอยู่ครับ 20 กับ 20
ผู้นี้นับ ผู้นี้นับได้ 20
ผมได้ 20
ผู้นี้นะ
เพิ่นได้ 20
ได้ 20
เพิ่นได้ 20
ตรงกันพอดีเนาะ
บ่ตรงแล้ว คนละ
คนละอย่าง
ครับ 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 ผมได้ 20 เพิ่นได้ 20
ผู้หนึ่งเพิ่นได้ 20 ผู้หนึ่งเพิ่นได้ 20 บัดนี้พี่น้อง โอ้ย
เลยบ่ทอกันเลย
มันบ่ทอกันเนาะ
กันว่า 20 นำกันสิทอกัน
เนาะ
ผมนับได้ 10 นึงนี่แหละวะเนี่ย ผมนับได้ 10 นึง
10 ติ 10 คู่
10 คู่
ซื้อมาใหม่
แม่ลูก
ซื้อซั่วมันถืกบ่บัดนี้
ครับ
อีตาดำนี่
ครับ ลูก KF368
เขาบ่ได้ปง
เขายังบ่ทันได้ออกอยู่
เขาบ่ได้ออกอยู่
อีตาดำพี่น้อง เขายังบ่ออกอยู่ ซื้อมาเลยก็หมื่นนะก็ 20,000
ลูกมันอยู่
ลูกใหญ่บ่
ลูกได้เดือน 2 เดือนนี่แหละครับ
ลูกได้ 2 เดือนแล้ว แต่ว่าบักนี้บ่ได้ส้นตัว
โอ้เด้ หุ่นได้ลูกมัน
บักนี้เพิ่นว่ามันส้นว่าซั่น ส้นหมู่ว่าซั่น โอ้
บ่ส้นหรอกครับ
บ่
เวลามันสิเสื่องอะนะ มัน
โอ้ มันตอนมันอยากเซิงน่ะ เขาไปกวน มันก็เลยหวง มันหวง
แล้วก็ไปกวนผมมึงไงวะ
เนาะ
ก็ได้
อันนี้เพิ่นว่าเขาเจ้าให้ 16 แล้วว่าซั่น
บัวตะหลานเลยตีหัวหลาน
มันสิบ่ฮอด 20 อยู่บ่ยายเนาะ ฮอด 20 แล้วยายเนาะ โอ้ย เพิ่นก็จะได้ 20 แล้ว เนื้อมันดีอยู่ หลังมันฟูอยู่ เนาะ ท้ายก็เต็ม หลังก็ฟู แม่นอกก็มี แม่นอกก็ตั้ง ลูกบักโตโน่ว่าติ เพิ่นว่าจะได้ 20
ไปเลี้ยแก้มเขาแล้ว
เฟืองมีเท่านี้บ่เฟือง
ว้าย หมดแล้ว
มันสิพอบ่ล่ะบัดนี้
ทางงานหน้าปังอยู่ครับ
โอ้ นะเฟืองหน้าปัง แถวเฮามีหน้าปังเนาะ อย่าลืมกกกล้วยสับ
เลขบัญชีใหม่นะครับ
นี่พี่น้อง
ปีขึ้นหลัง
โอ้ 10 ปีขึ้นหลัง ขาย 7,000
ได้ 28 หนึ่ง
โอ้ สู้เอาคู่มื้อนี่ก็ถ่ากินนำคนอย่างเดียวเนาะ
เรียบร้อยเลย
บ่ ครับผม
งวดหนึ่งซื้อไปค่า 9,500 ว่าซั่น ดีใจว่าซั่น
ใหญ่ซ้ำนี่บ่ 9,500 นั่น
นี่อะ ซ้ำบักขาวนี่ล่ะ โอ้ย ว่าบัดคือตัวขายงัวหมดละ งัว
งัวมันขึ้น เดี๋ยวนี้ก็ลงอีกแล้วเด้องัว มันหันมาลงอีกแล้ว
บ่ครับ มันมาอยู่นำกัน ลูกอีนี่ละ
นี่ลูกตัวนี้
ลูกอีขุมตาดำนี่ละ
ย่ำหัด
เนาะ
เขามาส่งไก
โอ้ เขาเจ้าเอามาส่ง
เมืองพลพุ้นน่ะ
เมืองพล
ครับ
โอ้ย อันงัวมันบ่ได้แพง มันแพงนำค่ารถเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมา 20,000 ว่าซั่น ซื้อมาตอนมันได้ลูกแล้วไปนี่
ออกแล้วครับ
ออกแล้วเนาะ
ลูกได้ประมาณเดือนหนึ่ง
แต่ว่างัวมันบ่แพงดอก มันเขาเจ้าคิดค่ารถหลายซื่อ
ครับ
เพิ่นว่าซื้อมา 20,000 ว่าซั่น
อย่างต่ำบ่เกิน 3,000 แหละเนาะ
โอ้ย ค่ารถเป็นหมื่นพุ้นเด้ ค่ารถ
มาส่งนี่
ค่ารถเกือบหมื่นพุ้นเด้
แม่นบ่
แม่นอีหลีเนี่ย
นี่หยังเลยนี่
เจ้าขอนแก่นมาน่ะ
แม่น งัวซั่นเขาเจ้าก็ซื้อบ่แพง มันบ่ฮอด 20,000 ดอกงัว แต่ว่ามันค่ารถหลาย
โอนให้นี่
พู้นเพื่อนเพิ่นอยู่ทุ่งนาเพิ่น อันนี้คอกงัวเพิ่น ทุ่งนาบรรยากาศดีพี่น้อง ทำเลดีอยู่ มีทั้งหมูทั้งงัว เพิ่นว่าอนาคตทางหน้าครับผมเลี้ยงปลาพร้อมว่าซั่น
เอากล้วยขาดว่าสิไป